สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับอันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งฮะที่เรามาทำการทดสอบการใช้งานเจ้าทีวีวงจรปิดหรือกล้องทีวีวงจรปิดของวาตาชิครับหรือที่เราเรียกกันว่าง่ายๆว่า Dracula นั่นเองครับชุดตัวนี้ฮะหากคุณผู้ชมครับมีสัตว์เลี้ยงที่กำลังซนๆนะครับหรือว่าเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงของเราว่าเขาจะอยู่ที่ไหนทำอะไรซนหรือเปล่าแบบนี้นะครับในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านของเราหรือว่าในสถานที่อื่นๆนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้เจ้า Dracula ตรงนี้ครับผมเขาสามารถที่ทำงานร่วมกับ power bank ตรงนี้ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเสียบไฟบ้านเสมอไปนะ เราไปทำงาน outdoor ทำงานนอกสถานที่นะครับ เราใช้เจ้า Dracula ตรงนี้ต่อกับ power bank นะ แล้วเราก็สามารถที่ control เขาผ่านโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องนึงเนี่ย เพื่อที่ให้เขาทำงานในสถานที่ต่างๆนะครับ เพื่อส่องดูว่าเฮ้ยหมาของเรานะฮะน้องหมาน้องแมวของเรารู้ว่าสิ่งต่างๆนะบ้านเรามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างหรือเปล่านะฮะก็เป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะตัวเขาเองเนี่ยเขาทำงานแบบไว้นอกสถานที่ได้เลย แล้วว่าหากเราต้องการจะทำงานข้างนอกนะในสถานที่ต่างๆ ที่ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ เราก็สามารถจะใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยเปิดเป็น hotspot แล้วก็ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มาทำการเชื่อมต่อข้อมูลเพื่อที่จะให้กล้องวงจรปิดของเราทำงานได้เช่นกันครับ เพียงแค่วางโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งที่ปล่อย hotspot ไว้เชื่อมโยงเจ้า Dracula ตรงนี้นะครับเชื่อมโยงไว้แล้วก็ใช้งานได้เลยครับคุณผู้ชมครับ ดำ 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 ก็เป็นอีกเรื่องสนุกสนุกนะฮะที่เราสามารถจะทำเล่นกันในครอบครัวเราก็ได้ฮะดูบุตรหลานของเราดูสัตว์เลี้ยงของเราได้ฮะและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ